สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ มาต่อกันที่โลกิซีซั่น2 episode ที่ 3 ครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยที่มาช้าเพราะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมแอบไปเที่ยวงาน TGS มา ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นอกจากเดินทาง Spider-Man 2 ก็ยังไม่ได้เล่น Mario Wonder ที่อยากเล่นมากๆก็ยังไม่ได้แตะ เอาล่ะฉะนั้นโลกิ episode นี้ก็ขออนุญาตคัดเลือกมาเฉพาะเนื้อหาที่น่าสนใจแบบเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันนะครับ อีกทั้งก่อนจะเริ่มก็แจ้งเตือน spoil นะคุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีที่มีให้เลือกซื้อได้ตั้งแต่อุปกรณ์พื้นฐานไปจนถึง PC ระดับ High-End สามารถแวะเข้าไปได้ที่ Advice สาขาใกล้บ้าน หรือว่าจะสั่งจาก advice.co.th ก็ได้นะครับ Advice ยังมีโปรโมชั่นและส่วนลดมากมายตลอดทั้งปีกับของดีราคาคุ้มค่า อีกทั้งคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof ก็สามารถใช้ Code The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์ติดกันเพื่อเป็นส่วนลดพิเศษได้ด้วย นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ
นี่จะไปไหนอะ
ตามหาจิตเสรี
โลกิ episode ที่ 3 เริ่มต้นในฉากที่ราวาน่าบอกลาโมเบียสเพื่อออกตามหาจิตเสรีจากซีซั่นที่แล้ว เธอใช้ Time Door เพื่อเข้ามาในเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ณช่วงเวลาปี 1868 ชิคาโก มิสมินิตมารอเจอราวาน่าก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เป้าหมายของทั้งคู่ก็คือการมาเจอบุคคลสำคัญณจุดจบของเวลา ซึ่งก็คือฮีฮูริเมนในวัยเด็ก มิสมินิตขอให้ราวาน่าเอาคู่มือ TVA Guidebook มาด้วย พร้อมกับเล่าเรื่องที่ฮีฮูริเมนบอกให้เธอเอาหนังสือเล่มนี้มาส่งให้กับเขาในวัยเด็ก นี่คือแผนของเขาเพื่อที่จะปกป้องทุกกาลเวลา ฮีฮูริเมนมาเองไม่ได้ก็เพราะว่าเขาตายไปแล้ว และนี่คือแผนที่เขาวางเอาไว้ตอนที่รู้ว่าตนเองใกล้ถึงจุดจบ มิสมินิตยังบอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่โรน่าจะได้จากการทำภารกิจนี้ก็คือ เมื่อฮีฮูริเมนกลับคืนสู่บัลลังก์ทั้งสองจะได้กลายเป็นคนเคียงข้างเขา
You and I will be right by his side.
ข้อสังเกตเกี่ยวกับฉากนี้จะประกอบด้วยการเลือก TVA Guidebook เป็นตำราที่จะส่งต่อให้กับเด็กชาย เป้าหมายก็เพื่อให้วิกเตอร์ได้ทำความเข้าใจอุปกรณ์สำคัญต่างๆที่ออโรโบรอสเป็นคนเขียนขึ้นมา หนังสือยังสะท้อนไปยังความสัมพันธ์ระหว่างฮีฮูริเมนกับออโรโบรอสด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วก่อนจะก่อตั้ง TVA ทั้งสองเจอกันได้ยังไง และออโรโบรอสมีบทบาทมากแค่ไหนณตอนนั้น เพราะถ้าคุณผู้ชมยังจำ episode แรกได้นะครับฉากบันทึกเสียงก็จะมีเสียงของฮีฮูริเมนที่บอกกับราวาน่าเรื่องการชวนเธอเข้าร่วมทีม และในตอนที่เจอ OB เขาก็ถามถึงทีมที่อยู่ในแผนกชั้นบน
So how's the team doing up there?
Thank you for being on my team.
ข้อสังเกตที่ 2 ก็คือการที่มิสมินิตบอกว่านี่คือแผนของฮีฮูริเมนที่ต้องการให้เธอเอาคู่มือมาให้เขาในวัยเด็ก เพราะเขารู้ว่าตนเองใกล้จะถึงจุดจบ ประเด็นก็คือถ้าเราย้อนกลับไปดูฉากสุดท้ายในตอนที่ซิลวี่โลกิและฮีฮูริเมนเจรจากัน สถานการณ์ตรงนั้นก็คือการยื่นข้อเสนอให้2ตัวเอกเลือกระหว่างรับช่วงต่อผู้นำของ TVA เอางานทั้งหมดไปทำต่อ หรือว่าจะสังหารเขาแล้วปล่อยให้ multiverse และตัวแปรจำนวนมหาศาลของฮีฮูริเมนออกมา
รับช่วงงานที่ฉันทำมาทั้งชีวิตเอาไปทำต่อหรือ เอาดาบเสียบที่อกฉัน แล้วปล่อยตัวแปรมหาศาลของฉัน
ประกอบกับในตอนที่แขนงเวลาก้าวข้ามเส้นอันตราย ตอนนั้นเองที่ He Who Remains บอกว่าเขาโกหกที่เขารู้ทุกเรื่องทว่านับตั้งแต่ตรงนี้เขาไม่รู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาในตอนนั้นยังไม่มั่นใจด้วยนะครับว่าตนเองจะอยู่หรือไป เพราะชีวิตของเขาขึ้นกับสิ่งที่ซิวี่และโลกิเลือก นั่นก็แปลว่าการมอบหมายภารกิจให้กับมิสมินิตเอา TVA Guidebook ไปให้เขาในตอนเด็ก มันอาจจะเป็นความตั้งใจของ He Who Remains เอง หรือว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจของมิสมินิตเจตจำนงเสรีหรือว่า free will ของเธอเองก็ได้ เพราะตัวเธอก็มีแรงจูงใจที่สามารถผลักดันให้ทำแบบนั้น เนื่องจากความรักความหลงใหลที่มีให้กับ He Who Remains ครับ ซีนนี้ก็เลยสะท้อน free will ของตัวละครทั้งสองคนทั้งราวาน่าและก็มิสมินิตนั่นเอง สถานการณ์ใน TVA หลังจากที่นายพลร็อกซ์ระเบิดสาขาเวลาออกไปเป็นจำนวนมาก โอบีก็เป็นคนบอกเราเองนะครับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เนื่องจากเส้นเวลาใหม่ๆก็จะแตกแขนงกลับออกมาอีก ปัญหาในตอนนี้ก็คือสภาวะคอขวดของเครื่องทอเวลาที่แบกรับภาระงานทั้งหมดเอาไว้ไม่ไหว พวกเขาต้องเปิดประตูนิรภัยครับ จากนั้นก็เข้าไปขยายความจุของเครื่องทอเพื่อให้การทอทำได้สะดวกและก็ไวขึ้น พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ TVA อยู่ในสภาพน้ำรอการระบาย บทสนทนาที่น่าสนใจในฉากนี้ก็คือในตอนที่ได้ข้อสรุปว่าจะต้องตามหามิสมินิตโมเบียสพูดขึ้นมาว่า นอกจากเธอจะเข้าถึงทุกส่วนของ TVA ได้แล้วมิสมินิตยังสามารถไปไหนก็ได้ทั่วทั้งจักรวาล
Can she open up access to the loom?
Miss Minutes, what about it?
Conceivably, she has administrative access to the entire TVA.
Can have access to the whole universe.
มันจึงเป็นคำอธิบายว่าทำไมเธอจึงไปปรากฏตัวในเส้นเวลาได้ แถมเธอยังสามารถ interact กับ object ต่างๆ ได้ด้วย เช่นในตอนที่กระโดดขึ้นไปบนตัวราวาน่า หรือในตอนที่ขยายร่างและเอามือไปคว้าของประดับตกแต่งในงาน World Expo การเข้าไปพัวพันและก็ชักใยเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงบนไทม์ไลน์ของ Miss Minutes ยังสะท้อนสถานะของเธอที่เทียบเท่ากับการเป็น Nexus Being ในฉบับ comic อีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวละคร Nexus Being ฉบับการ์ตูนก็เช่น Scarlet Witch Nathaniel Richards เมอร์ลินที่เป็น Sorcerer Supreme หรือว่าตัวละครใน comic What If หลายๆ คนจาก Earth อื่นๆ ที่ไม่ใช่จักรวาลหลักเช่น Franklin Richards Vision หรือว่า Jean Grey ฉะนั้นถ้าคิดเล่นๆว่าถ้าวันหนึ่งเธอสามารถมีร่างกายเป็นของตัวเองในแบบที่เธออยากมี Miss Minutes ก็จะกลายเป็นตัวละครที่จะมีบทบาทมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะเธอสามารถเดินทางไปยังสถานที่และก็เวลาต่างๆ ได้อย่างอิสระ โลกิกับโมเบียสเดินทางไปยังปี 1868 ก่อน ทว่าพวกเขากลับไม่เจอราวาน่าและมิสมินิตทั้งสองก็เลยเดินทางไปยังเบาะแสถัดไปนั่นก็คือปี 1893 ชิคาโก ข้อสังเกตตรงนี้จะเป็นคำบรรยายที่บอกชัดเจนนะครับว่าชิคาโกนะตรงนี้เป็นสาขาเวลาไม่ใช่เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดสำคัญที่ช่วยยืนยันกับเราเกี่ยวกับกลไกของเวลาว่ากฎของการเกิด Nexus Event ตามที่ Bruce Banner เคยพูดเอาไว้จะยังเป็นกฎเดิม ไม่ได้เป็น closed loop แบบที่เกิดใน TVA ครับอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการระบุว่าที่แห่งนี้เป็นสาขาเวลาก็เป็นตัวช่วยยืนยันให้เราครับว่าเด็กชายวิกเตอร์ไทม์ลี่ที่ได้คู่มือไปก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นในเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน การที่ราวาน่ามาส่งหนังสือให้จึงเป็นจุดที่ทำให้เกิดการแตกสาขาเส้นเวลาของวิกเตอร์ไทม์ลี่ขึ้นมาในที่สุด นอกจากนั้นมันยังทำให้เราเห็นภาพการเดินทางของราวาน่าได้ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับ เพราะเมื่อเธอและมิสมินิตเอาหนังสือมาให้วิกเตอร์ เธอก็ไปจากเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ข้ามไปยัง 25 ปีถัดมาบนแขนงเวลาที่แยกออก เมื่อวิกเตอร์เติบโตเป็นผู้ใหญ่เพื่อรอพบกับเขา เบาะแสการปรากฏตัวของมิสมินิตจะอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ที่บอกว่านาฬิกาผียังหลอนย่านมิดเวย์พฤติกรรมหลอนๆของมิสมินิตในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นข่าวที่ลือกันในเมืองเพราะคงมีคนเคยเห็นเธอโดยบังเอิญนะตอนที่เธอไม่ทันระวังตัวหลบไม่ทันหรือถ้าไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันก็คงเป็นความจงใจที่เธอตั้งใจปรากฏตัวขึ้นมาเองข่าวนี้จึงช่วยบอกกับเรานะครับว่าราวาน่ากับมิสมินิตมาประจำการอยู่ที่ช่วงเวลานี้นานพอสมควรแล้วสังเกตว่าเธอจะมีชุดที่เข้ากับยุคสมัยและการเก็บมิสมินิตไว้ในกระเป๋าก็เพื่อไม่ให้คนอื่นพบเห็นการพาดหัวข่าวเรื่องความหลอนของเธอจะเป็นการแจ้งเตือนมายังคนดูด้วยนะครับว่าในตอนท้ายเราจะได้เห็นความหลอนของเธออย่างเต็มตัวและตอนที่เธอพยายามจะคุกคามวิกเตอร์นั่นเอง
Put that down. Don't do this. We're a team. You need me. I love you.
อีกหนึ่ง Easter egg ที่เกี่ยวกับหน้าหนังสือพิมพ์ก็คือมันจะมีคอลัมน์หนึ่งที่เขียนเกี่ยวกับ World Fair Hotel ที่เป็นโรงแรมเชื่อสังหารของ H.H. Holmes นั่นเองครับภายในงานจะมีการจัดแสดงรูปปั้นเทพนอร์ส3คนได้แก่โอดิน ทอร์ และก็บัลเดอร์ต้องบอกว่าบัลเดอร์เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆในตำนานนอร์สนะครับเพราะเขาคือหนึ่งในบุตรของโอดินและจุดตั้งต้นของแร็กนาร็อกก็มาจากความตายของบัลเดอร์เมื่อโลกิคิดกลอุบายขึ้นมาจนทำให้เทพที่ไม่มีวันตายอย่างบัลเดอร์ถูกสังหารบัลเดอร์โอดินซันในฉบับ Marvel Comics นั้นปรากฏครั้งแรกใน comic Journey into Mystery เล่มที่ 85 วางจำหน่ายเมื่อสิงหาคมปี 1962 ครับการตีความประวัติของบัลเดอร์ในฉบับ Marvel Comics ก็จะคล้ายกับในตำนานนอร์สเลยครับทว่าในตอนที่ถูกแทงด้วย mistletoe จนสิ้นลมหายใจโอดินได้ใช้พลังนำพาบัลเดอร์กลับมายังแอสการ์ดและนั่นทำให้บัลเดอร์ไม่ตายแล้วก็ยังอยู่เคียงข้างพ่อและทอผู้เป็นพี่ชายครับกระทั่งจุดจบของเขาดำเนินมาถึงในอีเวนต์แร็กนาร็อกบัลเดอร์ถูกแทงด้วยหอกที่ทำจาก mistletoe ทว่าวิญญาณของเขาก็ถูกพากลับมาอีกครั้งในตอนที่ทอย้ายแอสการ์ดไปตั้งอยู่ที่โอคลาโฮมาหรือก็คือเมืองเดียวกันกับเมืองที่ซิวี่ย้ายไปเป็นพนักงานแมคโดนัลล์ในสาขาเวลาหนึ่งนั่นเองเพิ่มเติมก็คือจริงๆแล้วทาง Marvel ก็มีแผนที่จะเอาตัวละคร Balder the Brave มาปรากฏตัวใน MCU เช่นกันครับและผู้ที่จะมารับบทดังกล่าวก็คือ Daniel Craig ที่เคยเป็นแคนดิเดตบททอมาก่อนอลิซาเบธโอเซนก็เป็นคนมายืนยันให้เองนะครับว่ามันมีแผนที่จะเปิดตัว Balder ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness จริงๆแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็น Daniel Craig ในจักรวาล MCU ครับป้ายลำดับการแสดงจะเป็นเบาะแสที่นำพา2ตัวเอกไปเจอเป้าหมายของพวกเขารายละเอียดบนป้ายนั้นเขียนว่า Temporal Marvel อัศจรรย์กาลเวลาเปิดตัวสิ่งประดิษฐ์ของวิกเตอร์ไทมลีบนป้ายยังปรากฏชื่อเฟอร์ดินานด์แลงที่อาจจะเป็นบรรพบุรุษของสกอตแลงอีกด้วยครับจากนั้นก็จะเป็นซีนสำคัญมันก็คือฉากที่วิกเตอร์พยายามอธิบายสิ่งประดิษฐ์ของเขาแล้วมันทำให้เราเริ่มเข้าใจกลไกของเครื่องทอเวลาใน TVA อีกด้วย วิกเตอร์เปิดตัวบนเวทีพร้อมกับเครื่องทอเวลาที่ณตอนนี้มันยังเป็นสิ่งประดิษฐ์รุ่นแรกและจากที่ดูไปจนจบ episode ก็ทำให้เรายังคงไม่แน่ใจว่าโดยสรุปแล้ววิกเตอร์เก่งขึ้นจริงด้วยคู่มือ TVA Guidebook หรือเขาแค่เป็นนักประดิษฐ์ลวงโลกอย่างไรก็ตามนะครับฉากบนเวทีที่เขาพยายามอธิบายถ้าลองตั้งใจฟังดีๆมันจะมีคำอธิบายที่มีมูลความจริงอยู่เขาบอกว่าเวลาคือทุกๆสิ่งมันเคลื่อนผ่านเราทุกๆคนมันกำหนดชีวิตเรา กำหนดอนาคตเราได้ แต่ไม่แน่เราก็อาจจะเป็นคนกำหนดเวลาได้ เวลาจะเป็นอนาคตด้านพลังงานให้กับโลกของเรา เราจะขุดถ่านหินขุดน้ำมันไปเพื่ออะไร ในเมื่อพลังงานจากอดีต ปัจจุบันและอนาคตไหลเวียนอยู่รอบๆตัวเรา เครื่องทอเวลาของเขาจะทำหน้าที่เปลี่ยนการเสื่อมสลายรังสีเวลาของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเครื่อง ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จนกลายเป็นเส้นใยพลังงาน และแปรเปลี่ยนเป็นแรงไฟฟ้า จากนั้นเขาก็จะแสดงให้เห็นว่าหลอดไฟแค่หลอดเดียว เมื่อเกิดการเสื่อมสลายจากกาลเวลา แปรเปลี่ยนเป็นรังสีเวลานั้นสามารถสร้างแรงไฟฟ้าได้มากมายขนาดไหน
เปลี่ยนการเสื่อมสลายรังสีเวลาของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเครื่อง ลดระดับเอนโทรปีให้ต่ำลง แล้วรวบรวมมันทั้งหมดให้เป็นเส้นใย ละเอียดของพลังงาน
การแสดงฟังก์ชันของเครื่องทอเวลาในฉากนี้จึงกำลังบอกกับเราเกี่ยวกับนิยามของ temporal aura ที่เกิดจากสรรพสิ่งนะครับว่าการแก่ตัวลงของสิ่งมีชีวิต และการเสื่อมสลายด้วยกาลเวลาของวัตถุต่างๆ จะปลดปล่อย temporal decay หรือรังสีของการเสื่อมสลายด้วยเวลาออกมา ซึ่งจะมีคุณสมบัติแบบเดียวกับรังสีที่เรามองไม่เห็นอื่นๆ เช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าแสงอาทิตย์ที่สามารถแปรสภาพเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เครื่องทอเวลาจะเข้ามาทำหน้าที่รวบรวมอนุภาค temporal decay ที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆตัวเราให้กลายเป็นเส้นละเอียด แล้วเปลี่ยนเป็น voltage หรือว่าแรงไฟฟ้า ฉะนั้นจากซีนเล็กๆในฉากนี้มันจะพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็น temporal loom ที่ควบคุมเส้นเวลาของจักรวาลทั้งหมดต่อไป นอกจากนั้นมันยังทำให้เราเข้าใจ episode แรกด้วยนะครับ ในตอนที่โมเบียสสวมชุดอวกาศออกไปติดตั้งเครื่องสกัดเอาโลกิออกมาจากไทม์ไลน์ เราจะพบว่าชุดของเขาได้รับผลกระทบจาก temporal energy จนเกิดสภาพเสื่อมสลายอย่างรวดเร็ว ซึ่งพอเอามาประกอบกับคำอธิบายของวิกเตอร์เราก็เลยเห็นภาพกว้างๆแล้วนะครับว่าเส้นละเอียดที่เกิดจาก temporal decay จากสรรพสิ่งนับล้านๆเมื่อเอามารวมกันก็จะเกิดไทม์ไลน์ขึ้นมา ส่วนเรื่องไฟฟ้าถ้าลองทบทวนวิชาชีววิทยาและเคมีก็จะพบว่าเซลล์ของสิ่งมีชีวิตก็จะประกอบขึ้นด้วยหลักการของประจุไฟฟ้าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนั่นเองครับ ประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับซีนนี้ก็คือพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนโครงสร้างและอุปกรณ์ต่างๆภายใน TVA ก็น่าจะมาจาก temporal energy ที่ได้จากเครื่องทอเวลา มองในมุมกลับกันนะครับ ถ้าเครื่องทอเวลาพังเสียหาย มันก็เทียบเท่ากับจุดจบของ TVA นั่นเอง วิกเตอร์แสดงออกชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการหุ้นส่วนในตอนที่มีนักลงทุนคนหนึ่งเข้ามายื่นข้อเสนอนะครับ วิธีเดียวที่จะได้ของของเขาก็คือการซื้อต่อเท่านั้น วิกเตอร์จึงยอมคุยกับนักลงทุนคนที่ 2 ที่เข้ามาขอซื้อทว่าในท้ายสุดเมื่อขายได้ เรื่องก็มาเฉลยในซีนที่เขาเอาเงินไปให้กับนักลงทุนคนที่ 2 เพื่อเป็นการบอกว่าทั้งหมดในฉากนี้เป็นการเซตสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อล่อให้นักลงทุนคนแรกยอมควักเงินซื้อเครื่องทอต้นแบบ ที่ยังใช้งานได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ผนวกกับตอนที่สสเอากางเกงเพิ่มส่วนสูงมาทวงถามวิกเตอร์ว่ามันใช้ไม่ได้ผล เหตุการณ์เหล่านี้ก็จะเป็นการสะท้อนตัวตนของวิกเตอร์นะครับว่าเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่แพรวๆเรื่องการหลอกเอาเงินคนอื่น วิกเตอร์หลบหนีมาพร้อมกับราวาน่าและมิสมินิตกลับไปยังบ้านพักชั่วคราว ฉากนี้มิสมินิตได้บอกกับเราครับว่าเธอเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่มีความคิดความรู้สึกของตัวเอง ก่อนจะมี TVA He Who Remains ได้สร้างมิสมินิตขึ้นมา และทั้งสองอยู่ด้วยกันณจุดจบของเวลา เดิมทีเธอเป็นแค่ AI ธรรมดานะครับ เป็นแค่โปรแกรมเอาไว้เล่นหมากรุกทว่า He Who Remains เห็นศักยภาพของโปรแกรมนี้ เขาก็เลยทำให้มิสมินิตสามารถเขียนโปรแกรมให้ตัวเอง จนทำให้เธอมีตัวตนแล้วก็มีความฝันของตนเองขึ้นมาจนได้ ความผูกพันที่ได้ใช้เวลาร่วมกันก็ทำให้เธอหลงรักฮีฮูริเมนแต่ว่าเขาก็ไม่เคยอนุญาตให้เธอมีร่างกายเป็นตัวเป็นตน ปล่อยให้เธอเป็นแค่คอมพิวเตอร์เป็นของเล่น แต่ว่าไม่เคยยอมให้เป็นแฟน ความต้องการของมิสมินิทก็เลยเป็นเรื่องที่เธออยากมีร่างกายเช่นเดียวกับที่โทนี่สตาร์กมอบร่างกายให้กับจาวิสจนพัฒนากลายเป็นวิชั่นผมก็เลยมองว่าการที่ฮิวริเมนไม่ให้ร่างกายกับมิสมินิทก็คงเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเคยเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับอัลทรอนมาก่อน เขาจึงไม่อยากเสี่ยงก็เลยจำกัดตัวตนของมิสมินิทเอาไว้แค่นี้
I have high hopes for this partnership.
แง่มุมเกี่ยวกับราวาน่าที่ทำคะแนนเรื่อยมาก็มาตกม้าตายในตอนที่เธอพูดถึงการเป็น partnership ผมเชื่อว่ามิสมินิทรู้เรื่องนี้ดีครับ แต่ก็เลยระมัดระวังเรื่องคำพูด แล้วก็ปล่อยให้คู่แข่งด้านความรักพูดคุยกับวิกเตอร์ไปเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็ได้ยินสิ่งที่ไม่ชอบ การไม่ยอมเป็นหุ้นส่วนกับใครในมุมมองของวิกเตอร์นั้นรุนแรงถึงขนาดที่เขาสามารถส่งราวาน่าลงเรือเล็กออกจากเรือไปเลย และมันยังแฝงนัยยะเกี่ยวกับชื่อของเขาที่ถูกเรียกว่าชายผู้คงอยู่อีกด้วยนะครับ เพราะว่าในท้ายสุดแล้วเขาก็เหลือตัวคนเดียวตามลำพัง เพราะไม่ชอบหุ้นกับใคร ผมแอบเดาเล่นๆด้วยนะครับว่าบางที ในตอนที่เขาได้เจอกับ variant ของเขาคนอื่นๆ แล้วคนเหล่านั้นขอร่วมมือด้วยวิกเตอร์คงหัวร้อนแล้วก็ตัดสัมพันธ์กับ variant เหล่านั้นทันทีครับ และถ้าเดาเล่นๆไปอีกหนึ่ง step อ้างอิงจาก End Credit Ant-Man and the Wasp Quantumania เราก็ไม่ได้เห็นนะครับว่ามันจะมีท่าทีของแคงคนไหนที่อยากจะตีกันเอง พวกเขาก็สามารถมาเจอกันได้มาประชุมร่วมกันได้
แล้วนายเรียกเรามาเท่าไหร่ เรียกมาทั้งหมดเลย
ผมก็เลยมองว่าปมเกี่ยวกับการไม่เอาใครเลยของวิกเตอร์ก็อาจจะเป็นบ่อกเกิดของสงคราม Multiversal War ก็ได้เหมือนกัน ประกอบกับในฉากจบ episode ที่ 6 ซีซั่นแรก เขาก็เคยพูดเรื่องโกหกเอาไว้นะครับว่ามันรู้สึกดีที่ไม่ต้องโกหกอีกต่อไป คำถามก็คือเขาโกหกเราเรื่องไหนบ้าง จะเป็นไปได้หรือไม่ที่ Multiversal War ไม่ได้มีต้นเหตุมาจากแคงคนอื่นๆ แต่ว่ามาจากตัวเขาเองที่ไม่ต้องการร่วมมือกับแคงคนไหน สุดท้ายเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ก็เลยเลือกใช้วิธีทำลาย variant ทั้งหมดของเขาลง ซึ่งต้องย้ำนะครับว่าอันนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันนะ เป็นแค่สมมติฐานของผมเท่านั้นครับ
ชอบจังเลย รู้สึกดีกับการไม่ต้องโกหก เหมือนเริ่มชีวิตใหม่
อาการลังเลของซิลวี่ตอนที่มีโอกาสจะสังหารวิกเตอร์ก็คงมีสาเหตุมาจากการที่เธอเริ่มคิดได้นะครับว่าตอนนี้เธอกำลังทำสิ่งที่ TVA เคยทำกับเธอในวัยเด็กวิกเตอร์ยังไม่ได้ทำอะไรที่เลวร้ายและเธอก็กำลังจะสังหารเขาเพราะเชื่อว่าเขาจะทำอะไรต่อไปเช่นเดียวกับเธอในตอนเด็กเวลานั้นเด็กน้อยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็โดนตัดสินแล้วว่าเป็นภัยต่อ TVA และ Sacred Timeline นั่นเท่ากับว่าถ้าเธอลงมือซิลวี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก TVA ครับความคิดนี้จึงทำให้เธอยอมไว้ชีวิตวิกเตอร์แล้วก็ส่งต่อเขาให้กับโลกิและโมเบียสเรื่องราวใน episode ต่อไปจึงน่าจะเป็นการร่วมมือกันสร้างอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มความจุเครื่องทอเพราะว่าฉากบนเรือในตอนที่วิกเตอร์เปิดสมุด TVA Guidebook ให้ราวาน่าดูในหนังสือจะมีภาพร่างเครื่องประดิษฐ์ใหม่ๆที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองอีกหลายชิ้นเช่นเครื่องพลูนต้นแบบและตัวขยายการส่งผ่านที่อาจจะช่วยแก้ปัญหาเครื่องทอเวลาได้วิกเตอร์ยังแสดงให้เห็นถึงการนับถือความปราดเปรื่องของออโรบรอสที่เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับและผมเชื่อว่าซีนที่ทั้งสองได้เจอกันน่าจะมีข้อมูลเนื้อเรื่องที่สำคัญมากๆให้เราได้ติดตามต่ออย่างแน่นอน วิกเตอร์จะกลับไปที่ห้องแลบภายในก็จะมีสิ่งประดิษฐ์มากมาย มีหุ่นกระบอกที่เอาไว้ทดลองอุปกรณ์สำหรับพรูน ตัวสถาปัตยกรรมภายในอาคารก็มีลักษณะบางส่วนที่คล้ายกับโครงสร้างของ Citadel of Time ผมก็เลยเกิดอีกหนึ่งสมมติฐานขึ้นมานะครับว่าที่นี่อาจจะเป็นที่ตั้งของ Citadel of Time ก่อนที่มันจะแปรเปลี่ยนไปในแบบฉากจบซีซั่นแรกก็ได้ครับ ผลงานชิ้นล่าสุดของวิกเตอร์จะเป็นกุญแจที่ใช้ทำความเข้าใจและการจะควบคุมเวลา ไอเทมชิ้นนี้ก็คงจะถูกเอามาขยายความต่อในตอนต่อๆไปเช่นกันครับ สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี RFID ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋า และการออกแบบที่เน้นความบางเพียง 0.5 เซนติเมตร เก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมาย แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเบอร์โต โรมานีและที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโก อีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้ Code The Moof รับส่วนลดพิเศษ 100 บาทไปเลยครับ Ophtus รุ่น Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วดูหนังเล่นเกมได้นานขึ้น วัสดุทำมาจากสแตนเลสชนิดพิเศษ เปี่ยมไปด้วยความแข็งแรงทนทาน แต่ก็ยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกทนต่อการบิดงอ นอกจากนั้นถ้าใครมีค่าสายตาก็แวะไปวัดแบบละเอียดได้ที่ Ophtus สาขาสยามครับ ส่วน Code The Moof ลด 100 บาทเหมือนเช่นเคย ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่าทาง Ophtus ก็จะมีแจกของเรื่อยๆด้วยครับ และประเด็นท้ายสุดของ episode นี้ก็คือ ฉากที่ราวาน่าโดนส่งไปยัง Citadel of Time เพื่อพบกับร่างที่เสื่อมสลายของ He Who Remains ราวาน่าปลดปล่อยมิสมินิตออกมา และการโดนทิ้งเหมือนกันจึงทำให้ทั้งสองกลับมาร่วมมือกันอีกครั้งมิสมินิตทิ้งปมเอาไว้นะครับว่ามันช่างโง่เง่าสิ้นดีที่คิดเป็นศัตรูกับคนที่รู้ความลับทุกอย่างของเขา ซึ่งรวมไปถึงความลับเรื่องใหญ่เกี่ยวกับราวาน่าความลับที่จะทำให้ราวาน่าหัวร้อนทว่ามิสมินิตก็ยังไม่ได้เฉลยนะครับว่าความลับที่ว่านั้นคืออะไร แต่ผมขอเดาจากสมมติฐานเดิมที่เราเคยคุยกันไปใน episode แรกนะครับว่ามันมีโอกาสที่ราวาน่าอาจจะเป็น Alioth ได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ หรือล่าสุดที่ไปเจอมามันก็มีสมมติฐานที่เดากันว่าราวาน่าอาจจะเป็น variant ของแคงที่เป็นผู้หญิง แบบเดียวกับซิลวี่ที่เป็น variant ของโลกิอีกด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ